เปิดนาทีชีวิตติ๊นาศุภนาฎซิ่งรถชนหนุ่มแม่เหยื่อน้ำตาคลอลูกโคม่า ติ๊นาศุภนาฎยอมรับแล้วคือดาราสาวหล่อตำบลซิ่งกลางดึกชนหนุ่มด้านแม่คู่กรณีเผยไม่เคยโผล่เยี่ยม ยืนยันแล้วว่าดาราสาวหล่อตำบลซิ่งกลางดึกชนหนุ่มคือตัวเองสำหรับติ๊นาศุภนาฎซึ่งเจ้าตัวเผยว่า ภายหลังเกิดอุบัติเหตุติ๊นาไม่ได้หลบหนีไปไหนและได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่บาดเจ็บจนกระทั่งคู่กรณีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและติ๊นาได้ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย ปัจจุบันติ๊นายังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้เต็มที่ ทางด้านนางนรีนาถแม่ของเหยื่อดาราสาวถูกรถชนออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่าตอนนี้ลูกชายอาการโคม่า แม้มีการตอบสนองดีขึ้นบ้างแต่ยังสาหัสดาราสาวคนนี้ไม่เคยมาเยี่ยมเลย วันอาทิตย์มีส่งกระเช้าดอกไม้ไปเยี่ยมลงชื่อไว้แล้วให้เบอร์ติดต่อมา ล่าสุดเขาคงเห็นเราโพสต์ลงโซเชียลมีทนายความติดต่อมาว่าจะจ่ายค่าสินไหมต่างๆแล้วจะนัดคุยกันอีกทีไม่รู้จะตกลงกันยังไงอาการลูกชายก็สาหัสมาก เมื่อเช้าวันอาทิตย์หมอผ่าตัดกระดูกเชิงกรานเบื้องต้นกระดูกเชิงกรานหักเลือดออกในสมองจมูกหัก หนังตาตกข้อมือหักหมอก็พยายามช่วยเต็มที่แม่เหยื่อกล่าวน้ำตาคลอ และที่แม่ออกมาร้องกับสื่อเพราะเห็นดาราสาวตอ ไปเที่ยวสนุกสนานช่วงสงกรานต์และกลัวว่าลูกจะไม่ได้รับความเป็นธรรม